เห็นตถาคต แปลว่า เห็นอะไร ในพระพุทธศาสนาคำว่าตถาคต เป็นคำที่พระพุทธองค์ใช้เรียกตัวเอง โดยมีความหมายลึกซึ้ง และเป็นในของความจริงสูงสุด ผู้เห็นตถาคตจึงไม่ได้หมายถึงเพียงผู้ที่ได้พบเห็นรูปร่างภายนอกของพระพุทธเจ้าเท่านั้น แต่คือผู้ที่เห็นธรรมที่พระองค์ตรัสรู้ และนำมาปฏิบัติจนเข้าใจถึงความเป็นจริงของชีวิต และโลกนี้ตามที่มันเป็น การเห็นตถาคตจึงไม่ใช่การเห็นด้วยตาเนื้อเพียงอย่างเดียว หากแต่ต้องเห็นด้วยตาใจ เห็นธรรมะที่ซ่อนอยู่ภายใต้รูป รส กลิ่น เสียง สิ่งเร้าทั้งหลาย พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นตถาคต เพราะธรรมะคือสิ่งที่พระองค์ค้นพบ และมอบให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย เพื่อพ้นทุกข์ เราจะเริ่มต้นการเห็นตถาคตได้จากการฝึกฝนตนเอง ให้เป็นผู้ใฝ่รู้ ใฝ่ปฏิบัติ ไม่ใช่แค่เพียงฟังธรรมแล้วปล่อยผ่าน แต่ต้องนำกลับมาทบทวน กลั่นกรอง และเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิต เมื่อเราฝึกจิตให้ตั้งมั่น เห็นเหตุ เห็นผล เห็นความไม่เที่ยงของสิ่งต่างๆ เราจะเริ่มเห็นธรรม ซึ่งก็คือความจริงแท้ และเมื่อนั้นเราจึงได้สัมผัสกับตถาคตอย่างแท้จริง แม้ไม่ได้อยู่ต่อหน้าพระองค์ ก็ยังคงเข้าถึงพระองค์ได้ด้วยจิตที่เปิดกว้าง และเข้าใจธรรม ตถาคตมิใช่เพียงร่างกาย บางคนเข้าใจว่าการได้เห็นพระพุทธรูปงดงาม หรือแม้กระทั่งได้เห็นพระสงฆ์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตา คือการเห็นตถาคต แต่หากเราหยุดไว้เพียงเท่านั้น นั่นคือการเห็นแค่เปลือก หาใช่แก่น พระพุทธเจ้าทรงเน้นว่า แม้พระองค์จะดับขันธ์ไปแล้ว แต่ธรรมวินัยที่พระองค์สั่งสอนไว้ ยังคงเป็นตัวแทนของพระองค์อยู่ตลอดไป ดังนั้น ผู้ที่ศึกษาและปฏิบัติตามธรรมวินัยนี้อย่างจริงจัง ย่อมเท่ากับได้อยู่ต่อหน้าพระองค์ตลอดเวลา การเห็นตถาคตที่แท้จริง จึงเริ่มที่ใจ ไม่ใช่ตา เมื่อใจสงบ ใจมีสติ ใจมีธรรม สิ่งที่เราเคยมองข้าม จะปรากฏขึ้นชัดขึ้น เห็นทุกข์ เห็นเหตุแห่งทุกข์ เห็นทางดับทุกข์ นี่แหละ คือการเห็นตถาคต เพราะพระองค์มิได้สอนให้เราศรัทธาที่บุคคล แต่ให้เราศรัทธาที่เหตุและผล การเห็นตถาคต คือการยอมรับความจริงที่ไม่มีใครหลีกหนีได้ เช่น ความแก่ ความเจ็บ ความตาย และความเปลี่ยนแปลง เมื่อใจเรายอมรับได้ โดยไม่มีทุกข์ ไม่มีดิ้นรน นั่นแหละคือการเดินตามตถาคต ทำอย่างไรจึงจะเห็นตถาคต หลายคนอาจตั้งคำถามว่า แล้วเราควรทำอย่างไร ถึงจะเห็นตถาคตได้ตามคำสอน คำตอบไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องใช้ความเพียรและจริงใจในการปฏิบัติ เริ่มต้นจากสำรวมกาย วาจา ใจ พัฒนาจิตด้วยสติ และสมาธิ แล้วปัญญาจะตามมาเอง การเห็นตถาคตไม่ใช่เพียงการเข้าวัดฟังธรรม หรือกราบไหว้พระพุทธรูปบ่อยๆ เท่านั้น แต่คือการนำธรรมมาปฏิบัติในชีวิตจริง รู้จักยับยั้งความโกรธ รู้จักให้ทาน รู้จักให้อภัย รู้จักละสิ่งที่ไม่ควรทำ และทำสิ่งที่ควรทำด้วยใจเมตตา เมื่อเราฝึกใจให้อยู่กับปัจจุบัน เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงโดยไม่ปรุงแต่ง เราก็เริ่มเข้าใกล้ตถาคตมากขึ้น เพราะพระองค์คือผู้พ้นจากเครื่องพันธนาการทั้งปวง เราจะไม่หลงในสิ่งลวงตาอีกต่อไป การเห็นตถาคตจึงไม่ใช่เป้าหมายที่ไกลเกินเอื้อม หากแต่เป็นหนทางที่เราต้องฝึกฝนตนเองทุกวัน เพื่อเข้าใจธรรม ซึ่งซ่อนอยู่ในทุกอิริยาบถของชีวิต เห็นตามความเป็นจริงคืออย่างไร ความเป็นจริงตามพุทธธรรม คือสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าเราจะพอใจหรือไม่ก็ตาม สิ่งต่างๆล้วนมีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปตามเหตุปัจจัย ไม่มีสิ่งใดยั่งยืนถาวร ดังคำที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง ผู้ที่เห็นตถาคตตามความเป็นจริง จึงหมายถึงผู้ที่ไม่ลุ่มหลงในรูป เสียง กลิ่น รส หรือสัมผัส แต่เข้าใจตามหลักไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เห็นความไม่เที่ยงของชีวิต เห็นว่าสรรพสิ่งไม่อาจยึดถือได้เป็นของเรา เป็นตัวเรา นี่คือการเห็นด้วยปัญญา ไม่ใช่เพียงด้วยตา เมื่อเราเข้าใจตรงนี้ ใจก็จะวางลง ไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่หลงไหลในสิ่งชั่วคราว การเห็นธรรมคือทางสู่การเห็นตถาคต พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นตถาคต เพราะพระองค์เป็นผู้ค้นพบความจริงแห่งธรรมชาติ และนำมาสอนอย่างบริสุทธิ์ การเห็นธรรมเริ่มจากเจริญสติ เห็นความคิด เห็นอารมณ์ เห็นความเปลี่ยนแปลงภายในใจของตน โดยไม่หลงติด เราจึงควรใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกตัว มีสติในการพูด การกระทำ และการคิด ธรรมะไม่ได้อยู่แค่ในวัด แต่อยู่ในทุกลมหายใจของเรา อยู่ในสิ่งที่เรากำลังเผชิญ นั่นคือการเห็นตถาคตในทุกย่างก้าว เห็นด้วยใจมากกว่าด้วยตา ตาอาจเห็นแต่สิ่งสวยงาม ใจอาจหลงไหล แต่ผู้มีปัญญาจะไม่หลงไปตามภาพลวงนั้น ผู้ที่เห็นตถาคตอย่างแท้จริง คือผู้ที่เข้าใจธรรมะของพระองค์ ใจที่เห็นตถาคต จะเป็นใจที่วางเฉย ไม่หวั่นไหว ในสุข หรือทุกข์ เพราะเข้าใจว่า สิ่งทุกสิ่ง ย่อมเปลี่ยนแปลง ผู้ที่ฝึกเห็นด้วยใจ จึงคือผู้ฝึกใจให้ยอมรับความจริง ไม่ดิ้นรน ไม่โกรธเกลียด และไม่ยึดถือ เมื่อเราฝึกให้เห็นตามความเป็นจริง ใจเราก็จะใกล้ธรรม และใกล้ตถาคตยิ่งขึ้นทุกวัน เมื่อเห็นธรรม ใจจะไม่ทุกข์ เมื่อใจเรารู้เท่าทันความจริง ก็จะไม่หลงไปกับอารมณ์ที่พัดพา ความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่สิ่งรอบตัว แต่อยู่ที่ความยึดมั่นในใจต่างหาก ถ้าเรารู้จักวาง รู้จักปล่อย ใจก็จะเบา การเห็นตถาคตตามความเป็นจริงคือการเข้าใจว่า ความทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนี แต่เป็นสิ่งที่เรียนรู้ และอยู่กับมันได้อย่างมีปัญญา เมื่อเราเข้าใจธรรมะ เราจะไม่ยึดถือสิ่งที่แปรปรวนเป็นของเรา ใจก็จะไม่ทุกข์ อยู่กับปัจจุบัน เห็นธรรมได้เสมอ ธรรมะอยู่ในทุกขณะของชีวิต ถ้าเราฝึกสติ ก็จะเห็นความจริงในแต่ละลมหายใจ ไม่ว่าจะทำอะไร อยู่ที่ไหน เพียงแค่รู้ตัวในปัจจุบัน นั่นคือการเห็นธรรม การเห็นตถาคตจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย แต่คืออยู่กับความจริงในปัจจุบัน ไม่ฟุ้งไปอดีต ไม่กังวลอนาคต ใจที่ตั้งมั่นและสงบ คือใจที่ใกล้ธรรมะที่สุด เราทุกคนสามารถเห็นตถาคตได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร มาจากที่ไหน ถ้าเข้าใจธรรมะตามความเป็นจริง คุณก็ได้เห็นตถาคตแล้ว เพราะธรรมะที่พระองค์สอนไว้ เป็นแผนที่แห่งการพ้นทุกข์ เราไม่จำเป็นต้องไปแสวงหาพระพุทธเจ้าในอดีต หรืออนาคตก็ได้ เพราะพระองค์ยังอยู่ในธรรมคำสอน ในจิตที่รู้ ในใจที่สงบ เราจึงควรหมั่นพิจารณา ฝึกฝน และดำเนินตามทางแห่งสติและปัญญา แล้ววันหนึ่ง ใจเราจะถึงธรรม และเห็นตถาคตด้วยใจ